ทุกคนนะครับมีความฝัน ทุกคนมีจุดมุ่งหมาย แต่จะไปลืมนะครับ เราต้องมีความอดทนและมุมานะตัวเอง สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่น้องเจ้าสวน ลำไยกันทุกคนนะครับเฉพาะเจ้าสวนลำไยนะ <laughs> ลิ้นจี่บะเกียวบะโอบะเกียวนะครับที่บอกว่าลิ้นจี่บะเกียวคือว่าลิ้นจี่ที่ผมบอกรู้เรื่องบะโอก็บอกรู้เรื่องนะครับเฉพาะลำไยนะครับนะ ไทยถามกลับมาพอสมควรนะครับว่าอาจารย์ประสิทธิ์ ใต้ต้นลำไย คุมแบบไหนคุมอย่างไรขึ้นลำไยเซ็ตเอามาคุมอย่างไรแบบนี้เลยครับ แบบเพื่อมันทึบอย่างเงี้ยครับเข้าใจป่ะครับแบบเนี้ย ทุกคนดูเนอะที่อาจารย์ประสิทธิ์จะชี้ให้ดูแบบเนี้ยครับ ใต้ต้นลำไยนะครับเขาจะหาว่าลำไยขึ้นมาเนี่ยแต่เอาคุมอีเลย เพราะว่าอย่างน้อยๆนะครับ ตอนนี้มันเดือนธันวาเนาะ เพื่อความชื้นมันอยู่ใต้ต้นลำไยนะครับนะ โอเคนะครับนี่เข้าใจเนาะคุมแบบนี้เลยครับส่วนนี้ผมก็ได้มา แนะนำ ป้าลุงเปิ้ลเรียบร้อยแล้วนะว่าคุมแบบนี้นะครับจะรักษาความชื้นตัวเองนะครับหากฝอยจะอยู่ใต้ใบลำไยนะ ชัดเจนนะครับ ถามมา เอฟ ซี ของผมนะครับนะที่ถ่ายถามมาว่าอาจารย์ประสิทธิ์ สองชุด พ่นสารได้ก่อ ใส่สารได้ก่อ อ่ะ ใบสองชุด ถามว่าจะพ่นสารได้ก่อใส่สารได้ก่อ ได้ครับ มีปัญหากันนักหนาขนาดเพราะว่าพี่น้องเจ้าให้เจ้าส่วนของเรานะครับบางท่านที่ทำตามแนวทางผมเนี่ย อันนี้ผ่านหมดใบสามชุดหมดละ แต่บางท่าน คือยังได้ใบสองชุดอยู่นะครับ คือสองชุดแต่งงามนะครับถามว่าจะพ่นสารได้ก่อใส่สารได้ก่อได้ครับนะในเมื่อใบสองชุดนะครับถ้าใส่สารพ่นสารผมเคยบอกแล้วนะครับ มันจะแก่มใบมาตัวเองเข้าใจคำว่าแก่มใบก่อนคือมันจะมาตึงดอกตึงใบนั่นแหละครับนะ เราต้องคุมใบอ่อนให้อยู่และต่อต่อจ่อให้ดีนะครับนะที่ถามกันมาว่า ใบสองชุดใส่สารได้ก่อพ่นสารได้ก่อได้ผมฟันธงว่าได้นะครับได้แต่จะขึ้นดีขึ้นสามชุดแต่ในเมื่อมันแบบได้สามชุดในบาง เอฟ ซี มือใหม่บางท่านที่เพิ่งจะมารู้จักผมขอย้ำนะครับ เอฟ ซี มือใหม่บางท่านที่เพิ่งจะมารู้จักผมคือทำใบได้สองชุดนะครับนะตะกี้ก็โทรมาหานักหนาป้าป้านนะครับจากเจียงไฮ้ก็มานะครับเต้าก็มานะครับ การที่ทำใบสองชุดแล้วเขาจะใส่สารพ่นสารนะครับเขาก็ต้องดูก่อน ว่าความพร้อมของใบเนี่ยเขียวหรือยัง ใบเขียวได้ก็อย่างกรณีที่ว่าใบเขียวแบบนี้แล้วนะครับเนี่ยชุดใบเขียวแบบนี้แล้วนะครับ ก็สามารถ ใส่สารได้พ่นสารได้นะ ใส่สารตังดินตัวนะแล้วก็พ่นสารตังบนตัว นะครับ พอมันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยครับเราก็ต้องต่อใบเออต่อจ้อแล้วก็คุมใบนะครับไม่ใช่ไปต่อใบนะอู้ผิดไปเราต้องต่อต่อจ้อขึ้นไปแล้วก็คุมใบนะครับก็แน่นอนครับ การเปิดตาของผมอ่ะการที่ว่าเปิดตาที่เจาะก่อนลองไปลองไปย้อนดูคลิปที่ลงไป ช่วง สองสาม วันก่อนได้เลยนะครับ คำนี้ก็เป็นคำถามที่ถามมาเนาะว่า ใบสองชุด ใส่สารได้ก่อถ้าปาตานแต๊ๆใส่ได้ครับใส่ได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าหากว่าเป็นใบลักษณะแบบนี้นะครับนะเดี๋ยวอาจารย์ประสิทธิ์จะพาไปดูนะครับ ถ้าใบยังแบบนี้อยู่นะครับ ก็มันต้องไปใส่สารเตื้อนะครับนะ ถ้าใบมันอ่อนอย่างอี้นะครับมันอ่อนอย่างอี้อยู่นะครับนะ นะครับมันอ่อนอย่างอี้อยู่มันต้องใส่เตื้อนะครับ แต่ถ้าหากว่าสองชุดของท่านนี้นะครับสองชุด แบบนี้แล้วนะครับหันก่อนถ้ามันเขียวอย่างอี้คือใส่สารได้เลยนะชัดเจนเนาะผมเป็นคนที่อู้เข้าใจง่ายนะครับ สองชุดใส่สารได้นะครับแต่รอให้ใบเขียวแบบนี้ก่อนเนอะหมูเฮาเนี่ยมันก็ เขียวอุ้มหุ่มอีนะอ่าเขียวอุ้มหุ่มอีก่อนเนอะนะใส่สารได้ก็แน่นอนเราก็ต้องสะสมอาหารกันไปก่อนนะตอนนี้นะครับเนาะเอาละนะครับตอนนี้ก็อากาศเริ่มหนาวก็ขอให้หมู่เฮา เอฟ ซี ของประสิทธิ์คนเมืองดูแลสุขภาพด้วยนะครับอ่ะ คำคมทิ้งท้ายวันนี้ก็อยากจะบอกว่า ใต้ต้นลำไย มีใบลำไยคุมไว้นะครับ หัวใจของเขา เขาก็ต้องควบคุมหัวใจของเขาตัวนะครับ ฮักทุกคน เอฟ ซี ของประสิทธิ์คนเมืองนะครับพิมพ์มาทักทายกันใต้คลิปขอบคุณครับ